เลยสร้างให้ทางวัดค่ะ แล้วก็ให้ชาวบ้านนะคะ ได้มาร่วมบวงสรวงมาขอพรกัน
สามเจ็ดพร้อมกันแล้วว่าตามข้าพเจ้านะครับขอเชิญเทวทูต ทุกสถานนะ จงมาสถิต กับ ได้ใหญ่โต นับพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม
มันมันมันแน่นหน้าอกอะไรขึ้นมาเรื่อย มัน ยังไงมันเอาไม่อยู่อะ
วันนี้นะคะที่สร้างท้าวเวสสุวรรณเพราะว่าจริงๆแล้วท่านเจ้าอาวาสเนี่ยเขาได้คุยกับคุณพ่อไว้ ว่าอยากให้เราเป็นประธานกฐินในปีนี้นะคะเพื่อจะนำเงินมาสร้างสร้างท้าวเวสสุวรรณเราก็มีความรู้สึกว่าเออเรายังอายุน้อยๆอ่ะเกรงใจในการเป็นประธานกฐินใหญ่นะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าหนูไม่เป็นประธานได้ไหมแต่เดี๋ยวหนูสร้างท้าวเวสสุวรรณให้นะคะ ก็เลยสร้างให้ทางวัดค่ะ แล้วก็ให้ชาวบ้านนะคะ ได้มาร่วมบวงสรวงมาขอพรกันค่ะ
คนทาน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ